สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับบริเวณแยกแขวงการทางชัยนาทครับตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท อยู่บนถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลข1ครับมุ่งหน้าตรงไปทางอำเภอมโนรมกำลังพาทุกท่านเดินทางไปแยกพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางผมจะใช้ถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลข1เส้นนี้ครับตรงยาวไปเลยครับไปผ่านแยกคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทตรงไปที่ แยก หลวงพ่อโอครับแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปทางจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นภาคเหนือไปจนถึงแยกพยุหคีรีเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดครับมีฝนตกเป็นระยะระยะ ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับขับ กันไปเพลินๆขับผ่านแยกต่างๆหรือจุดสำคัญต่างๆเดี๋ยวผมจะบอกเป็นระยะระยะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ข้างหน้ามีสัญญาณไฟจราจรครับไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวไปได้ครับ ข้างหน้าเป็นแยกคุ้งสำเภาครับไปอำเภอมโนรมตัวอำเภอมโนรมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปหางน้ำสาครไปเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชียหรือทางหลวงหมายเลข32ครับ ตรงไปจังหวัดนครสวรรค์ ไปแยกหลวงพ่อโอไปนครสวรรค์ตรงไปครับเราขับตรงไป ไปจังหวัดอุทัยเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอมโนรมได้ครับไปขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปวัดท่าซุงได้ครับไปทางอำเภอมโนรมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ข้างหน้าแยกหลวงพ่อโอ อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ ไปสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเข้ากรุงเทพ เลี้ยวขวาครับใช้ทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชีย เลี้ยวซ้ายไปนครสวรรค์ขึ้นภาคเหนือใช้ถนนพหลโยธินครับ เลี้ยวซ้ายเราเบี่ยงซ้ายไปครับใช้ถนนพหลโยธินไปทางจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นภาคเหนือครับเบี่ยงออกซ้าย ไปกรุงเทพเลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับ เราไปทางซ้าย ป้ายข้างหน้ายินดีต้อนรับสู่อุทัยธานี มรดกโลกห้วยขาแข้ง ไปจังหวัดอุทัยธานีใช้ทางนี้ได้ครับ เดี๋ยวมีทางเลี้ยวไปจังหวัดอุทัยธานีข้างหน้า เราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปจังหวัดอุทัยธานีใช้ทางหลวงหมายเลข 333 เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรเชียงใหม่ขึ้นภาคเหนือตรงไปครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ป้ายข้างหน้ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ ไปพยุหคีรีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าได้ครับถ้าเลยทางเบี่ยงตรงนี้ไปตรงไปจนถึงแยกพยุหคีรีสามารถที่เลี้ยวซ้ายที่แยกพยุหคีรีไปได้อีกทางหนึ่งครับ ข้างหน้าแยกพยุหคีรีเลี้ยวซ้ายไปอำเภอพยุหคีรีใช้ทางหลวงหมายเลข 3008 ครับเลี้ยวขวาไปบ้านเนินมะกอกตรงไปนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลกเชียงใหม่ตรงไปครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ